A more noble way to live.
A sure way to die.
สวัสดี เราเกมเมอร์
Round one. Fight!
เรามาดูครับเกมนี้เราเป็นยังไงครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Hitaro Gamer ด้วยนะครับ อุ๊ยโดนแล้วโดนไปก่อนเดี๋ยวเอาคืน นี่เจอกระโดดเตะเขาให้เตะอีกทีนึง เตะอีกทีนึง โดนอุ้ยโดน อุ้ย อุ้ย อุ้ยโดนทุบโดนทุบ นี่โดนเขา เตะเป็นชุด โดนอีกที3ฮิตอุ้ยโดน เอาแล้ว
Round two. Fight!
ดูกันต่อเอ้ยยอ เก่งเหรอเก่งเหรอจะเก่งจากไหนจะ เก่งมาจากไหน จะเก่งจากมาโดนทุบผู้ให้มึนดิมึนอุ้ยโดน เอาอีกทีหนึ่งทุบอีกทีหนึ่งทุบอีกทีหนึ่ง นี่ โอ้ย โอ้ยเราลูกไฟ อย่าไปยอมไปโอ้เจอไป3ดอก3อีกทีหนึ่ง โอ้ หลบได้นี่เฟี้ยง มาหน้าสามฟาดหัวก็ให้หัวแบะไปเลย ทีเดียว น็อกเอาท์เลย ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Hitaro Gamer ด้วยนะครับ วับเขาให้ดับน้ำแข็ง
Sub-Zero wins.
Sub-Zero win